กล้วยนี่ขายยังไงครับ
หวีละ20 บาท
หวีละ20 บาทวิมีอ้อยด้วยอ้อยนี่เท่าไหร่ครับ
20 บาทเหมือนกันค่ะ
อ๋อ 20 บาทเหมือนกันแล้วก็กล้วย
อันนี้ตะกร้าละ100 ค่ะ
อุ้ยแต่ก็ละร้อยแบบเหมาๆเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะโชคดีนะทุกคนที่เราเตรียมกล้วยจากบ้านมาแล้วนะเอ้าสอนพี่ให้กล้วยช้างหน่อยมันให้ยังไงฮะอ๋อยื่นได้เลยเนาะยื่นให้แบบนี้เลยใช่ไหม
ค่ะให้ทั้งหวีเลยก็ได้ค่ะ
หรือ อ๋อ แป๊บหนึ่งใจเย็นๆอ้าว ก็จะเหมือนกับ รถมอเตอร์ไซค์ยางแบนนะฮะก็จะดึงดังดึงดังแต่ก็สนุกดีนะทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ทุกคนนะวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ปางช้างเชียงรายนะปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปทำกิจกรรมให้อาหารช้างแล้วก็ไปขี่ช้างกันนะทุกคนขายกล้วยเยอะมากนี่ก็กล้วยนะก็กล้วยนะนั่นก็มีรถ TV อะไรนะที่ขับเอาไว้ลุยเขาลุยน้ำลุยบกนะจะขับลงน้ำไม่ได้นะไม่ได้ น้ำเยอะมากขับลงน้ำไม่ได้แต่ตอนนั้นผมเห็นถ้าเวลาจะขี่ช้างว่าอะไรเนี่ยมันสามารถขี่ช้างเลาะริมน้ำนี่ได้ผมคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ขี่ลงน้ำนะทุกคนถ้าขี่ลงน้ำน่าจะมิดช้างเลยนะน่าจะไม่เห็นช้างเลย รถสามารถไปติดต่อแล้วก็แง้นๆได้เลยนะ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาตรงนี้กัน กล้วยนี่ขายยังไงครับ
หวีละ20 บาท
อ๋อหวีละ20 บาทวิมีอ้อยด้วย อ้อยนี่เท่าไหร่ครับ
20 บาทเหมือนกันค่ะ
อ๋อ 20 บาทเหมือนกันแล้วก็กล้วย
อันนี้ตะกร้าละ100 ค่ะ
อุ้ยแต่ก็ละร้อยแบบเหมาๆเลยอ้าวเหมาเลยแล้วก็เอาไปให้ช้างได้หลายตัวเลย มีกล้วยแบบไหนแนะนำให้ช้างไหมฮะช้างชอบกล้วยอะไรกล้วยสุกกล้วยดิบ
ได้ทั้งสองค่ะชอบทั้งสองเลยค่ะ
อ๋อกินได้ทั้งสองเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นกล้วยสุกกล้วยดิบช้างกินได้โอ้ยโอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โชคดีนะทุกคนที่เราเตรียมกล้วยจากบ้านมาแล้วนะเอ้าสอนพี่ให้กล้วยช้างหน่อยมันให้ยังไงฮะเราเตรียมจากบ้านมาแล้วมาอุ้ยลื่นลื่นมาก ฮะเราก็จะให้ตัวเล็กนะฮะนำเราไปให้อาหารกล้วยกัน นะ เอ้ามันให้ยังไงก่อนฮะ มีคำนับด้วยคำนับด้วยโอ้เย่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด เราทำได้ไหมอ๋อยื่นได้เลยเนาะ
ยื่น ให้ได้ ค่ะ
ยื่นให้แบบนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
หรือ
ให้ทั้งหวีเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ แป๊บหนึ่งใจเย็นๆอ้าว อ๋อเขาก็จะรัดไปนะ โอเคเลยอ้าวตัวเล็กอยากให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเนาะก็จะมีคำนับมีอะไรด้วยฮะทุกคน ช้างตัวนี้ชื่ออะไรนะหนูรู้ไหม
ไม่รู้นะคะ ต้องไปถามเจ้าของ
อ๋อไม่รู้เนาะต้องไปถามเจ้าของเนาะเอาไปเลยฮะให้ไวก็หมดไวนะทุกคน ขายของ วันนี้ได้กี่หมื่นแล้ว
นี้ได้ 40 30อยู่ค่ะ
โอ้ใจเย็นๆเดี๋ยวสักพักก็มาแล้ว นะทำไมเมื่อกี้เราให้อาหารช้างตัวนี้ไม่ได้
ให้ได้อยู่ค่ะ แต่แค่ว่าอย่าไปเล่นมันค่ะ
อ๋อเล่นไอ้ตัวนี้จะเล่นไม่ได้เนาะ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหงุดหงิดค่ะ
เฮ้ยดูเหรอ อุ้ยมีหงุดหงิดด้วยอุ้ยตายแล้ว โอ้โห น้ำขึ้นเยอะมากครับทุกคนดูว่าก็ถ้าเป็นช่วงไม่แน่ใจว่าใช่ช่วงสงกรานต์หรือเปล่าว่าช่วงหน้าแล้งหรือว่าเดือนเมษามีนาอะไรนะก็จะมี น่าจะพาช้างข้ามไปฝั่งนู้นอะไรนะก็นั่งชมวิวทิวทัศน์ไป โอ้โหอันนี้ก็เป็นช้าง นะก็ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้น่าจะเอาไว้อะไรฮะอาบน้ำหรอหรือว่าไงฮะ โครงต้องแข็งแรงเลยนะเนี่ย โอ้โหแล้วก็มีอันนี้แต่ไม่มี อยู่นะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นช้าง ก็จะมี เจ้าหน้าที่คอยเก็บเงิน ไม่ใช่มีสองตัวเลย ตอนนี้เราก็วนมาตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นตรงที่ช้างอยู่ แล้วส่วนตรงนี้ก็จะมีร้านขาย เสื้อของต่างๆนะฮะก็จะมีอะไรเนี่ยหมวกแล้วก็กางเกงที่เป็นรูปช้างนะฮะทุกคนตอนนี้หลังจากที่เราให้อาหารช้างให้อะไรเสร็จแล้วนะตอนนี้เราก็จะไปขี่ช้างนะโอ้โห อันนี้ผมขึ้นตัวไหนครับตัวนี้อ๋อตัวนี้นะครับ โอ้ยทุกคนสูงมาก นะคืออันนี้จะพาทัวร์ไปที่ไหนเหรอครับ
รอบหมู่บ้านครับ
ล่องหมู่บ้านเดี๋ยวผมต้องเหยียบตรงหลังช้างนี่เลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับเหยียบเลยครับ
โอ้โห หวาดเสียวมากครับทุกคน อะไรครับ อ้าวอ๋อมีตัวล็อกด้วย โอเคเลยนะฮะ ก็จะเหมือนกับ การขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ยางแบนๆนะฮะการขี่ช้าง ก็ยิงยั้งยิงยั้งยิงยั้งนะฮะ ที่ลุงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นควานช้างใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อคอยบังคับช้าง รับรองครับทุกคนทัวร์รอบหมู่บ้านนี้ผอมแน่นอนนี่ใช้เวลารอบหมู่บ้านนานไหมครับประมาณ
ประมาณ30 นาทีครับ
30 นาทีโอ้ยสบายสบายฮะทุกคน บรรยากาศ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ทุกคนฮะช้างจอดขี้นะทุกคนเห็นช้างขี้อยากขี้ตามช้าง โอ้ ดีนะทุกคนช้างยังรับน้ำหนักของผมไหวนะสบายๆเลย ไป อันนี้เป็นหมู่บ้าน บ้านรวมมิตรนะ
บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร
อ๋อหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรนะทุกคนที่ปางช้างเชียงรายตอนนี้เรามาขี่ช้างทัวร์หมู่บ้านนะทุกคน โอ้ โอ้โหโอ้โห
เอ๊ะ
นี้เป็นการขี่ช้างครั้งแรกเลยนะทุกคนไม่เคยขี่ช้างมาก่อน ก็จะเหมือนกับ รถมอเตอร์ไซค์ยางแบนนะฮะก็จะดึงดังดึงดังแต่ก็สนุกดีนะทุกคน ก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะตัดต้นกล้วย โอ้โห
ตะลุตะนู ชื่ออะไร อาร์โค อาตุเลลวนี่
ตอนนี้ทำอะไรนะครับ โอ้โหโอ้โห
นี่แค่นั่น
อ๋อ คือเขาหิวอ่ะทุกคน
นี่
โอ้โหกินต้นกล้วย ว้าว ไปโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย เขาเรียกนอนอะไร เอาด้วยอ่ะ
อ๋อเลี้ยวอะเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนาม โอ้โห
เอา
ตอนนี้ช้างหลบรถนะทุกคน ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่ไหนนะครับ
เดี๋ยวอ้อมหมู่บ้านนี่
อ๋ออ้อมหมู่บ้านนะทุกคน ไปแล้วก็กิน ของอร่อยๆไปด้วยแล้วก็ชมวิวรอบหมู่บ้านไปด้วยนะทุกคน โอ้ยอะไรเนี่ย
เออตัวโตอยู่วะ
โอ้ ช้างเบรกแล้วทุกคน
เก็บไป
ต้นกล้วยยังกินไม่หมดเลย
เก็บไป
ธรรมชาติเขียวขจีนะทุกคน โอ้โอ้ย
ชนเรื่อย
โอ้ย โอ้ นะทุกคนตรงนี้เป็น ทุ่งนาสีเขียวนะ ทุ่งนาก็จะ มีข้าวนะอุ๊ย อ๋ออันนี้กำลังเพิ่งยังผมคิดว่ามันออกรวงแล้ว ยังไม่ออกรวงฮะ เฮ้ยคือสาหร่าย เฮ้ย อะไรเนี่ยมีสาหร่ายด้วย คือสาหร่ายเอาไว้ทำไมอ่ะ โอ้โห แถม มีแถมสาหร่ายมาด้วย โอเคขนมร้านนี้ดีแถมสาหร่ายด้วย ทางจอดกินกล้วย เนาะ น่าจะ เยี่ยวไม่เยี่ยวก็ขี้นะทุกคน ทางนี้เขามีมารยาทนะทุกคนเวลาจะ ปวดชีพปวดอึอะไรเขาจะแวะเอาตูดเข้าข้างทางแบบนี้เลยใช่ไหมครับลุง
ครับ
มีมารยาทนะทุกคนคือไม่ขี้หรือว่าไม่ปัสสาวะเยี่ยวเรี่ยราดตามถนนนะทุกคนก็จะถอยตูด เยี่ยวแล้วเสียงเหมือนกับใครเปิดน้ำก๊อกทิ้งไว้เลยนะทุกคน เนี่ยทุกคนระหว่างเราเดินทางเราก็ได้เห็นวิถีชีวิตชุมชนในหมู่บ้านนะ ก็บางทีผมก็มัวแต่กินนะก็เลย ไม่ได้ดู ตอนนี้เราออกมาถนนใหญ่แล้ว นะ อุ้ยเราออกมาซอย9เมื่อกี้เราเข้าซอยอะไรเนี่ย ใช่ โอ้โหวิวบรรยากาศทิวทัศน์ที่หมู่บ้านนะทุกคนสวยงามมาก ตอนนี้ช้างข้ามถนนนะหยิกหยักหยิกหยัก ตรงนี้ก็จะมีร้านนะทุกคนร้านขายน้ำแข็งใสเคฟโอ้โหตามข้างทางมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยทุกคนอันนี้เป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะทุกคน ธรรมชาติเวอร์ทุกคนดูว่า โอ้โห ทุ่งนาแล้วมีสะพาน ตอนนี้เขามุ่งหน้าจะกินแต่ต้นกล้วยนะทุกคน โอ้โห โอ้โห เอาไปทั้งต้นเลย ก็ของชอบเขาเนาะ ไม่ได้กินกล้วยก็ได้กินต้น แล้วทุกคนข้างๆปางช้างนะก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งนะทุกคน ชมวิวทิวทัศน์บรรยากาศในหมู่บ้านสนุกนะแต่ผมไม่ได้ดูผมมัวแต่กินนะทุกคน ตรงนี้เป็นรถที่ขับอะไรนะ RTU อะไร RTV นะทุกคนก็ติดต่อได้อยากไปขับพิชิตผจญภัยลุยเขาลุยน้ำลุยหนองลุยคลองลุยบึงนะ ได้หมด โอ้โหมีช้างหลายเชือกมากทุกคน1 2แล้วก็3 4 5 6ทั้งหมดมี6ตัวใช่ไหมครับ
มี13ตัว
อุ้ย13ตัว เนี่ยโอ้ยเขาทักทายเพื่อนกันนะ ทักทายกัน แกไปเที่ยวมาแล้วเหรอตอนนี้เราก็มาเข้าซองจอที่เดิมนะทุกคนก็จะเปิดประตูแบบนี้นะ ไป ครับผมขอบคุณครับ เนี่ยทุกคนเราขี่ช้างไป โอเคนะทุกคนโอ้ยขาสั่นมากตอนนี้มันกระชึกกระชึกกระชึกนะทุกคนไปลงไปกันลงไปกันลงไปกัน ก็จะมีค่าบริการนะขี่ช้าง ทัวร์ในหมู่บ้านเลย คนละ300 บาทนะทุกคนโอ้โห ตอนนี้ยังเดินกระดึบกระดึบอยู่ฮะเพราะว่าติดช้างนะทุกคนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube หมีเที่ยวจอมป่วนไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนไปผจญภัยหรือว่าไปพิชิตหรือว่าไปทำอะไรที่ไหนกันต่อรอติดตามฮะแล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะฮะหมีเที่ยวจอมป่วนโอเคฮะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายฮะทุกคน